7K ไป โอ้โห High five
ถ้าสายไฟที่พูดไม่ชอบ ว่าคอนจะเท้ากู
ไม่รู้สึกโอเคเลยเหรอ
ไม่แค่จะเท้ากูสามรอบ
โอเค
เขาไม่พูดอย่างนี้อยู่แล้วไงรู้แต่แรกแล้วไง
I see.
ไม่อยากให้เช็ดก็เช็ดได้ แต่ชอบกินมากกว่าชอบกินมากกว่าเช้าที่กูไม่ชอบเลย
ว้าว อ่า เหนื่อย เห็นแล้วเหรอ เห็นแล้วเฮีย เห็นแล้วไม่เห็นเหรอ มาเป็นทีมเลย ไปไหน ว้าว
เพียทางเวลาแทบแย่ แม่เขาเดินมาก่อน
เฮีย
ไม่พี่คือปัญหาคือ ทะเลาะกันเคยทำเวลาถ้าแยกกับเดินมาก่อนนะเพื่อ
อีกสักรอบไหมครับอีกสักรอบไหมครับ
เฮ้ย
พาไปลงบูกันได้แล้วเนี่ย
เกรดสีเขียว
อะไรนะ
เกรดเขียวสนุกสัตว์
ใช่ เมื่อกี้
ทางปูน
พาไปลงบูกันหมดแล้วเนี่ย
จริงป่ะ
ลงบูกันหมดแล้ว
นี่เราวูไป2-3 รอบแล้ว
ใช่พี่ลงได้แล้ว
ขี้โม้เลยว่ะนี่ขี้โม้เลยว่ะ
ช็อกเลย
จริง
ลงจริง
ตูดกระแทกปุ๊บมึงลงงอนเงินได้เลยเหรอวะ
โผลงมาด้วย
แต่มันดูกระจอก
เชดโด เชดโด
พยายามเชื่อมแกอยู่
นี่เลยจะพาบูนี่เลยพี่
ตกใจแป๊บ
เดี๋ยวจะไปลง หลอด
เขาแบบอันนั้นบลูอันเดียวบอกต้องมาเซ็นอะไร
หลอดแล้วผ่านพิตตี้เกรดอะพี่
มาพี่เพิ่งมาจากตรงนั้นเลย
ไม่พี่คือจริงปัญหาของเกตนะคือด้วยขามาก
พี่ว่าเมื่อยทุกอัน
เมื่อพอแบบเกือบเข้าได้เลยพี่เกือบเข้าฮักเก็ตอ่ะ
ไอเชี่ยแฮกเก็ตนี่แม่งเลวร้ายมาก
ผิดทาง แฮกเก็ตไม่ใช่เรื่องร้ายแต่ว่าลงที่ตรงไหน เริ่มจากลงถูกทางก่อนแล้วค่อยลงผิดทาง
ใครจะไปรู้วะเราคนไม่รู้มันก็ต้อง ลงตรงกลางปะวะ
ปีหน้าคุณไปอีกรอบ
เฮ้ย
ถูกทาง
มันก็ต้องลงกลางปะวะ
ความที่ผมมองดูเที่ยโคตรอะไรที่แบบเรื่องทำไมมันได้เลยวะ ถ้าเป็นอะไรที่ผมอันตรายนะเขามองผ่านอยู่แล้วเพราะผมก็สงสัยพี่อยู่แต่ว่าทำไมออกอันตราย
อันตรายเลยเว้ยอันตรายแบบ
เห็นเข้าใจเลยอ่ะ
เพราะว่ามึงพลาดเลี้ยวพลาดปุ๊บมึงลงคูเลยอ่ะ
ผมก็มองดูความอยู่ว่า แล้วใคร
แม่ง อะไรวะ
ไม่ใช่100%อะไรที่อันตราย
แม่ง so unfair ว่ะ
บอกพี่ได้เลยว่าผมว่าเกตไฟมากกว่าที่ไปกับโอเบลยากกว่าแฮกเก็ต
บ้าเกตแฮกเก็ตยาก อ๋อไม่รู้วันนี้เหมือนกัน
ไม่อะไม่แต่ผมไปถูกทางนะพี่นึง
เมธ พี่เล่นมา3 วัน 4 วันเว้ยพี่รู้วิธี turn ที่ถูกต้องของจริงแล้วเว้ย
ยังไงวะ
เอาขาให้ติดกันตลอดใช่ป่ะ เวลาเราจะเลี้ยวฝั่งไหนนะแค่ดันขาฝั่งนั้นขึ้นเว้ยแล้วตัวแล้วก็เอียงตัวนิดเดียวเว้ยมันไปเลยเว้ย
ใช่เหรอ
แล้วขาแม่งจะคู่ด้วยเว้ยเพราะว่ามันจะ